เชี่ย
คุณชยา
คุณเป็นใครอ่ะ
ฉันเอิงเอยไงคะคนที่ดูแลคุณมาตลอดตอนที่คุณตาบอดคนที่คุณหวังว่าชอบ
ไม่อ่ะ
นี่คุณรับไม่ได้เหรอคะคุณชยาที่หน้าตาฉันเป็นแบบนี้
ใครจะไปรับได้อ่ะ หนักขนาดเนี้ย
นี่คุณหมายความว่ายังไงคะหนักขนาดนี้
ก็หน้าตาของคุณไง
ไหนคุณบอกว่าคุณชอบฉันที่จิตใจไงคะ
อ๋อ
ว่า
คุณเอิงเอยครับ
นี่คุณเดี๋ยวน้ำก็หกหรอกค่ะ
ก็ผมอยากพูดนี่นะ
คุณจะพูดอะไรคะ
ผมอยากบอกว่า ขอบคุณนะที่คอยดูแลใส่ใจแล้วก็ อยู่เคียงข้างผมมาตลอด ผม ชอบคุณนะครับ
ไว้มองเห็นหน้าฉันก่อนแล้วค่อยชอบก็ได้ค่ะ
คุณพูดแบบนี้อีกแล้วอ่ะ ถึงตาผมจะบอด แต่ใจผมไม่บอดนะครับ และอีกไม่นาน เดี๋ยวผมก็จะได้เห็นหน้าคุณแล้วนะ
แล้วถ้าเกิดคุณเห็นหน้าฉันขึ้นมาแล้วเกิดไม่ชอบขึ้นมาจะทำยังไงคะ
ไม่มีทาง ผมชอบคุณที่จิตใจ ชอบทุกอย่างที่เป็นคุณ ชอบเสียงของคุณ และชอบที่คุณเป็นห่วงผมดูแลใจใส่ ต่อให้คุณหน้าเหมือนมาก็ตาม ผมก็ยังชอบคุณอยู่ดีอะ
ก็ได้ค่ะ พูดแล้วห้ามคืนคำนะคะ
ไม่มีทางแน่นอนครับ ผม ผมไม่รู้อ่ะ คุณออกไปก่อนได้ไหม ผมจะอยู่คนเดียวอ่ะ คุณ
ท้ายที่สุดแล้ว ผู้ชายก็ชอบผู้หญิงสวยทั้งนั้นแหละ เลิกหวังได้แล้วยายเอิงเอยว่าจะมีคนมารักคนหน้าตาอัปลักษณ์อย่างแกจริงๆ
ถ้าอยากสวย ป้าช่วยได้นะ
คุณป้าเป็นใครคะเนี่ย
เป็นแม่พระมาโปรด
คุณป้าพูดอะไรคะเนี่ย หนูไม่เข้าใจ
ถ้าหนูอมช็อกโกแลตนี้ หนูก็จะกลายเป็นสาวสวยในพริบตา
คุณป้าคะ หนูไม่ใช่เด็กสามขวบนะคะ ที่ป้าจะมาพูดเรื่องพวกนี้แล้วหนูจะเชื่อ
ไม่เชื่อหนูก็ลองดูสิ
ก็ได้ค่ะ คนอย่างหนูไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่คะ โอ้ทำไม ทำไมมันร้อนอย่างนี้ล่ะคะ ร้อน ร้อน เฮ้ย อ้า อ้า
ทีนี้เชื่อหรือยังจ๊ะ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย นี่เราสวยแล้วจริงๆหรอ
จำไว้นะ ช็อกโกแลตนี่มีฤทธิ์ได้แค่หนึ่งชั่วโมง
อะไรกันคะ หนูคิดว่าหนูจะสวยตลอดไปซะอีก
ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆหรอก ทุกอย่างมีเงื่อนไข หนูได้ความสวยไปแล้ว หนูก็ใช้มันพิชิตใจคนที่หนูรักซะนะ
ใช้มันพิชิตใจคนที่รักงั้นเหรอคะ นั่นก็หมายความว่าเขาจะรักหนูเพราะว่าหนูสวยเหรอคะ
ก็ในเมื่อทำดีแล้ว เขายังปฏิเสธ และหนูจะกังวลอะไรอีกล่ะ
ไม่ค่ะ หนูต้องการคนที่รักหนูจริงๆที่จิตใจ ไม่ใช่หน้าตา
ถ้าหนูยืนยันแบบนั้นก็ได้ ป้าจะบอกความลับของช็อกโกแลตนี้ให้ ถ้าหนูอยากสวย หนูก็อมหนึ่งก้อน ถ้าหนูอยากกลับมาขี้เหร่เหมือนเดิม หนูก็อมสองก้อน ตามนั้นนะ ป้าไปก่อนละ
สวยอมหนึ่งก้อน ไม่สวยอมสองก้อน อ้าว ป้า ป้าคะ หายไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม หนูขอบคุณนะคะที่ช่วยหนู
สวัสดีค่ะพี่ชยา บิวเองนะคะ ลูกสาวแม่พรเพื่อนแม่พี่ชยา
แม่พร อ๋อ น้องบิว โห น้องบิวหน้าตาเป็นแบบนี้เองเหรอเนี่ย ที่ผ่านมาพี่ได้ยินแต่เสียงอะ
หน้าตาบิวเป็นยังไงเหรอคะ สวยหรือเปล่า
เออน่ารักดีครับ ว่าแต่น้องบิวมีธุระอะไรหรือเปล่า
อ๋อ พอดีว่าบิวทราบมาว่าพี่ชยาเนี่ยกลับมามองเห็นแล้วนะคะ ก็เลยแวะมาแสดงความยินดี นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
พี่ชยาคะ ไหนๆเนี่ยพี่ชยาก็กลับมามองเห็นแล้วอะเราไปฉลองกันดีกว่าค่ะ บิวมีร้านหนึ่งพี่ชยาต้องชอบมากแน่ๆเลย
เหรอครับ งั้นไปสิปะ
ตายแล้ว ใครคะเนี่ย คนใช้เหรอคะ
ฉันเป็นพยาบาลพิเศษของคุณชัยยาค่ะ
ว้าย มีพยาบาลพิเศษหน้าตาแบบนี้ด้วยเหรอคะ แต่ก็ยังว่าเนาะ พี่ชัยยาเขาตาบอด เลยไม่ตกใจใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นคนปกติเขาเห็นหน้าตาแบบเนี้ย คงตกใจมากแน่ๆเลยค่ะ
พี่ว่าเราไปกันดีกว่าบิว
จะไปไหนเหรอคะ
คือผม
นี่ เธอเป็นแค่พยาบาลพิเศษอะ เขาต้องรายงานเธอด้วยเหรอว่าเขาจะไปไหนอะทำอย่างกับเป็นแฟนพี่ชายาอย่างนั้นอะ อ๋อ แล้วหน้าอย่างเงี้ย คงไม่มีผู้ชายคนไหนเขาชอบหรอกเนาะ
เออ จะให้เขากินอะไรก็ระวังหน่อยนะคะ เขาเพิ่งผ่าตัดมาร่างกายยังไม่แข็งแรง
ไปกันเถอะบิว
ไปค่ะ พี่ชยาชอบทานอะไรเหรอคะ
อืมพี่เอาผัดผักแล้วกันครับ
อะไรนะคะผัดผัก พี่ชยาไม่มีเมนูอื่นที่อยากกินแล้วเหรอบิวไม่ชอบกินผักอะไม่เอานะคะ
แต่ผักมันมีประโยชน์นะ แถมบำรุงสายตาด้วยอ่ะ
พี่ชยานี่พี่อย่าบอกนะคะว่าตอนที่พี่ตาบอดอะเยพยาบาลนั่นทำแต่ผัดผักให้พี่กินอะ
อืม อืมพอแล้วคุณ กินแต่ผัดผัก ผมกินแต่ผักจนหน้าผมจะเป็นผักอยู่แล้วเนี่ย
แหมพูดอย่างกับคุณมองเห็นหน้าตัวเองตอนนี้อย่างนั้นแหละ
นี่คุณล้อผมเหรอ
ฉันขอโทษค่ะ นี่คุณคุณกินผักเยอะๆน่ะดีแล้วนะคะจะได้บำรุงสายตาไงคะ
<laughs> คุณนี่ดีจังเลย ใส่ใจผมทุกอย่าง แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ เพราะแบบนี้ไง ผมถึงได้ชอบคุณอะ
นี่คุณจะชอบคนที่ยังไม่เคยเห็นหน้าได้ยังไงกันคะ
ไม่รู้อ่ะ ก็ผมชอบไปแล้วนี่นะ
พี่ชยาคะ พี่ชยา
เออครับ
นี่พี่ชยาคิดเรื่องอะไรอยู่อะคะ
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรครับ
สรุปบิวไม่เอานะคะผัดผักอะบิวกลัวกินแล้วจะหน้าเหมือนพยาบาลแก้วหน้าม้าของพี่อะ เอ่อ พี่ชยาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
บิวอย่าพูดแบบนั้นกับเอิงเอยอีกนะ พี่ไม่ชอบอ่ะ
อะไรกันคะก็แค่นินทาขำๆเองอะแล้วอีกอย่างเนี่ยบิวก็พูดเรื่องจริงด้วย
ถึงเอิงเอยเขาจะไม่สวยแบบคนอื่นแต่เขาก็สวยสำหรับพี่นะ
พี่ชยา นี่พี่บ้าหรือเปล่าครับพี่ตาบอดหรือเปล่าอะถึงได้เห็นแม่นั่นเป็นคนสวยอะ
ใช่พี่เคยตาบอด แต่อย่างน้อยใจพี่ก็ไม่ได้บอดอ่ะ
เดี๋ยว พี่ชยาจะไปไหนคะ
พี่จะไปหาคนที่พี่ควรอยู่กับเขาในเวลานี้อ่ะ
ฮะ นี่พี่จะทิ้งบิวแล้วกลับไปหาแม่นั่นน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ
ทำไมอะคะแม่นั่นมันมีดีกว่าบิวตรงไหนพี่ถึงได้เมินบิวอะ
เพราะบิวไม่ชอบกินผักไง คราวหลังอ่ะกินผักเยอะๆนะ จะได้มีวิตามินไปบำรุงสมองให้เพียงพอ คุณเอิงเอย
คุณชยา
ผมขอโทษนะคุณอังเอย
คุณชยา นี่คุณรับได้แล้วเหรอคะ
ครับขอโทษนะ ที่ผมทำท่าทีไม่ดีกับคุณอะ คือตอนแรกผมตกใจแล้วก็ไม่ทันได้ตั้งตัว แต่พอผมมีเวลาคิดทบทวนแล้วอะผมก็ได้รู้ว่าไม่ว่ายังไง ผมก็ยังชอบคุณอยู่ดี
นี่คุณพูดจริงๆเหรอคะคุณชยา
ผมพูดจริงๆไม่ว่าคุณจะกลายเป็นหนอนหรือเป็นอะไร ผมก็ยังชอบคุณเหมือนเดิมเพราะว่าคุณเป็นคนดี แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ
เอิงเอย นี่คุณ ทำไมคุณถึงได้
ฉันก็แค่อยากเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดของคุณค่ะ
คุณทำได้ยังไงครับ
ความลับค่ะ เป็นไงคะ ชอบไหม
คุณเซอร์ไพรส์ผมมากเลยนะ ไม่ว่ายังไง คุณจะหน้าตาเป็นแบบไหน ผมก็ชอบคุณอยู่ดี คุณจะสวยขึ้นหรือขี้เหร่ลง ผมก็ชอบคุณอยู่ดี เพราะอะไรรู้ไหม เพราะหัวใจของคุณ คือสิ่ง ที่ผมชอบคุณไงล่ะ
รักแท้ย่อมไม่แพ้อุปสรรคใดๆ
ขอโทษทีนะป้า พอดีฉันมองไม่เห็น แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ยังไงอะป้าก็เอาขวดที่ฉันโยนทิ้งไปขายประทังชีวิตตัวเองอยู่ดี ต้องขอบคุณฉันสิป้า ถึงจะถูก
เสียดายนะครับ ที่วันนี้แม่ผมไม่อยู่ ไม่รู้ออกไปไหนตั้งแต่เช้า ลืมบอกไปเลยว่าคุณจะมา
ไม่เป็นไรค่ะ ไว้วันหลังก็ได้ แต่ก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะคะ กลัวว่าแม่คุณจะไม่ชอบบี
ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ผมชอบใครอ่ะ แม่ผมเขาก็ชอบเหมือนกัน น่ารักซะขนาดนี้
คุณพูดแบบเนี้ย บีก็ใจชื้นขึ้นมาเยอะเลยค่ะ อยากเจอแม่คุณเร็วๆแล้วสิ
เอาแม่ วันนี้แม่ไปไหนมาเนี่ย แฟนผมก็เข้ามาหาผมด้วยนะ ว่าจะแนะนำตัวให้รู้จักสักหน่อย
จริงเหรอลูก เสียดายจัง แม่มัวแต่ไปเก็บขยะขาย เพื่อจะเอาเงินไปบริจาคคนไร้บ้านน่ะ
เอาอีกแล้วนะครับแม่ ผมบอกแล้วไงว่าให้เลิกทำอ่ะ เดี๋ยวก็มีคนเอาขยะมาปา เอาขวดมาปา แล้วก็ดูถูกแม่อีกอ่ะ
แม่ก็อยากจะช่วยคนนะลูก อะไรช่วยได้ก็ต้องช่วย ใครเขาจะมองเรายังไงก็เรื่องของเขา แต่คนในบ้านเข้าใจแม่ก็พอแล้ว
ผมว่าเรารีบเข้าบ้านกันดีกว่าครับ ข้างนอกอากาศมันร้อนนะแม่
จ้ะ
เออ
โอ้ย
นี่ป้า ลูกหลานไม่มีหรือไงถึงได้มาเก็บขยะขายแบบเนี้ย ไปหาอาชีพอื่นทำไป
หนู อาชีพนี้มันก็ไม่ได้แย่หรอกนะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะป้าก็เก็บขยะเพื่อจะเอาไปช่วยคนอื่นก็เท่านั้นเองเลยจ้า
ป้าคิดว่าฉันจะเชื่อเหรอคนอย่างป้าฉันเห็นมาเยอะแยะแล้ว เอาไปซื้อข้าวกินซะนะป้า หรือถ้ามันไม่พออ่ะป้าก็ไปสมัครงานนะบ้านหลังตรงนู้นนะเห็นไหม บ้านแฟนฉันเองแหละ เดี๋ยวฉันจะบอกให้เขาคิดเป็นกรณีพิเศษให้นะฉันต้องรีบไปเอาใจแม่สามีอ่ะฉันไปก่อนนะป้า
เด็กสมัยนี้ทำไมก้าวร้าวแบบนี้เนาะ
วันนี้บีต้องเจอแม่คุณให้ได้เลยนะคะ บีทำของอร่อยๆไว้เยอะเลย
ต้องเจอแน่นอนครับ ผมบอกแม่ไว้แล้วนะครับว่าวันนี้บีเป็นคนเข้าครัวเองเลย แม่ผมว่าท่าทางดีใจมากเลยนะครับ
จริงเหรอคะ ไม่รู้ว่าอาหารจะถูกปากแม่คุณหรือเปล่าเดี๋ยวเบลองชิมดูก่อนนะคะ
อืม อร่อยมากเลยครับ รสชาติแบบนี้แม่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ผมเลือกคนไม่ผิดจริงๆอ่ะ ทั้งทำอาหารอร่อย พูดเพราะ แถมยังน่ารักอีกต่างหาก
คุณก็พูดเกินไปอะค่ะ บีก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบทำอาหาร ส่วนเรื่องความเรียบร้อยอะที่บ้านสอนมาดีนะคะ จริงๆบีก็ไม่ได้เรียบร้อยอะไรขนาดนั้นสักหน่อย
ตอนนี้ผมว่าใกล้เวลาแล้วนะครับ ผมว่าเราไปจัดโต๊ะเตรียมอาหารให้แม่กันดีกว่า
ค่ะ
เอ้าแม่ กลับมาแล้วเหรอครับเนี่ย ผมกับบีเนี่ยกำลังเตรียมอาหารรอแม่อยู่พอดีเลยนะ รับรองว่าอร่อยถูกปากแม่แน่ๆเลย
คุณก็พูดเกินไปค่ะ อย่าไปเชื่อเบเขามากเลยนะคะคุณแม่ เบคะ นี่แม่ของคุณเหรอคะ
ใช่ ฉันเป็นแม่ของตาเบ หนูเป็นแฟนของตาเบใช่ไหม ยินดีนะ ที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เออนี่ แม่กับบีรู้จักกันมาก่อนด้วยเหรอครับ ดีเลยจะได้ไม่ต้องแนะนำตัวกันนานครับ
เออเบคะฉันลืมกระเป๋าไว้ในครัวค่ะไปหยิบให้หน่อยได้ไหมคะ
โอเคครับ
อึ้งไปเลยแหละสิ ที่ฉันมีลูกหลาน ไม่ใช่เป็นคนเก็บขยะอย่างที่เธอคิด
ไม่ใช่อย่างที่คุณแม่คิดเลยนะคะ คือหนูไม่รู้จริงๆว่าคุณแม่เป็นแม่ของเบ เลยทำอะไรที่ไม่ควรทำลงไปนะคะ
เธอคงไม่รู้สึกผิดจริงๆสินะ ฉันหมายถึง ถึงฉันจะเป็นคนเก็บขยะ หรือไม่ได้เป็นคนเก็บขยะ เธอก็ไม่ควรไปทำพฤติกรรมแย่ๆแบบนั้นกับใคร
ค่ะหนูทราบดีค่ะว่าหนูทำผิด แต่คุณแม่อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกเบเลยนะคะถ้าเบรู้เขาต้องเลิกกับหนูแน่ๆ
ยังไงฉันก็ต้องบอก ส่วนเบจะเลิกกับเธอหรือไม่เลิกกับเธอ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ถ้าเธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำอ่ะมันผิดจริงๆ คราวหน้าเธอก็ไม่ควรจะไปทำแบบนี้กับใครเขาอีก
หืมนี่ป้ามันจะอะไรกันนักกันหนาฮะกับอีเรื่องแค่นี้แล้วป้าคิดเหรอว่าป้าไปฟ้องเบแล้วเบเขาจะเชื่อป้าฝันไปเถอะยังไงเขาก็เชื่อฉันว่าฉันเป็นคนเรียบร้อยยังไงเขาไม่ทิ้งฉันหรอก
ฉันน่ะไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าตาเบน่ะจะเอาคนแบบเธอมาเป็นแฟน ฉันจะบอกเขาว่าเธอดูถูกฉัน ก็ลองมาดูกัน ว่าตาเบเขาจะเชื่อฉันที่เป็นแม่เขา หรือจะเชื่อเธอที่เพิ่งรู้จักกันไม่กี่เดือน
จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ได้
นั่นเธออย่าทำอะไร เธอก็รู้ว่าเธอทำแบบเนี้ยตาเบเขายิ่งไม่ชอบเธอ
ก็ในเมื่อยังไงแกก็จะฟ้องลูกแกอยู่แล้วฉันขอความสะใจหน่อยก็แล้วกัน
โอ๊ย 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 อย่า อย่า เฮ้ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมคุณทำร้ายแม่ผมอย่างเงี้ย
ฉันก็กำลังสั่งสอนนางแก่ปากสว่างนี่ไง กล้าดียังไงมาฟ้องเรื่องของฉัน
ทำไมคุณพูดอย่างนี้กับแม่ผมอะ ฟ้องเหรอ ฟ้องเรื่องอะไรอะ
ก็แฟนแกเคยดูถูกแม่ว่าแม่เป็นคนเก็บขยะ แล้วก็ปาขวดน้ำใส่หัวแม่ แล้วก็ อ่ะ เงินของเธอ ฉันไม่ต้องการ
เบคะ อย่าไปเชื่อนะคะแม่คุณโกหกแม่คุณน่ะไม่ชอบฉันก็เลยสร้างเรื่องขึ้นมาให้ฉันเป็นคนไม่ดีในสายตาคุณจริงๆนะคะเบ
สิ่งที่ผมเห็นกับสิ่งที่คุณพูดอ่ะ มันสวนทางกันมากเลยนะ ผมใช้ชีวิตอยู่กับแม่มาทั้งชีวิตอ่ะแม่ผมไม่ทำแบบนั้นหรอก ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ดูถูกคนอื่นยังไม่พอยังมาดูถูกแม่ผมอีกอ่ะ
มันไม่จริงเลยนะคะเบ แม่ของคุณกำลังโกหกคุณต้องเชื่อฉันนะคะ
ไม่มีอะไรที่ผมสามารถที่จะเชื่อใจคุณได้อีกแล้ว ผมคบกับคนที่ทำร้ายแม่ผมไม่ได้จริงๆอ่ะ คุณออกไปจากบ้านผมได้แล้ว
หืม เพราะแกคนเดียวเลยอีแก ฉันขอตบสักทีเถอะ
อย่ามาทำตัวต่ำๆแบบนี้ในบ้านของผมนะ ออกไปได้แล้วออกไปเลย
เออ ฉันก็จะไม่ทนแล้วเบื่อเหมือนกัน อยู่กับแกต้องมานั่งแอป ชีวิตจืดชืดไม่มีอะไรดีสักอย่าง
เดี๋ยว ถอดสร้อยกับนาฬิกาคืนผมมาด้วย
หืม
อุ๊ย แม่ครับ ผมขอโทษด้วยนะแม่ ที่พาผู้หญิงแบบนี้เข้าบ้านอ่ะทำให้แม่ต้องเจ็บตัวแบบนี้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก